สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับบัณฑิตร้องเลี้ยงพี่น้อง ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ลักจะพาพี่พาน้องมาหาบ้านแห ช่วงหัวแรงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุ้นนำกันเบิ่งว่าจะมาบ่เนาะเนาะติดตามเบิ่งเด้อพี่
ไปดึงไป บ่
เอ
ตายตาย้
ยมีอย่างบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
ดึงไว้เฉย นี่แม่
ทีแล้วดับไฟตึกแหเนาะ
บ่แม่นมันดึงแหไว้คือปล่อยไปมัน
เตี้ย โอ้ยมัน มีแนวค่าดิ
ดึงแหไปคือ ดึกแห
เอาลองเบิ่งพี่น้องครับผมพิจจังหวะ
ขับขวางแล้ว พูดเลย
บัว
อาหารต่ำอยู่ดิล่ะ
ตามอยู่ติ
ต่ำอยู่
ว้ายบอกเงินแต่เนาะวานแหว่าแตกก็ยังว่าต่ำอยู่เนาะพี่น้อง
อันเดียวเห็นตัวปลาไหม
อย่าว่าได้ปะครับของ
ปลาขาว
เอาเบิ่งเวลาพี่น้องเอาไปก่อยบ่โอ้ยแม่นอีหลีตัวนี้หนุ่ม
สวยดิล่ะ
ป้าดขนาดบ่แตกพี่น้อง
แม่ใหม่
โอ้
เป็ดตัน ไม่เอ้ยมาข้ามใหม่ช่วงนี้
โอ้
ไม่ได้ตัวเดียวอีหลีบ่พี่น้องเลย
ทางบ้านบ่แตกมันยังมาถึกใหม่อีกอยู่ แต่นายแท้เนาะแต่ว่าก็เห็นมาแล้วพี่น้องครับนึกแต้มแล้ว โอ้ผิดจังหวะ
ดึงลูกแหไปสิ
ดึงแหไว้พี่น้องเอ้ย ได้แต้มหนึ่งพอดีบ่อยหนุ่ม
ดึงลูกแหไป
เอาเป็นหยังพี่น้องครับเอามาพี่น้องครับบาทที่สองเฮา
บ่ทันมัน
แม่งแตกให้บ่นอกบัดนี้ เอา
เต็มแห้งอ่ะมัน
ให้
กระป๋อง
พานลัดลองเบิ่งดูบัดนี้ อย่าว่าได้ถึกอันเหือไม่อ่ะ
แล้วก็ฟ้องมันแล้ว
มาขับของมาเนาะ เอาค่อยๆครับ คือบ่พี่น้องครับบาทที่สอง พอได้ก่อยบ่เนาะตอนหัวเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เนี่ยพานนมพี่น้องครับมาบัดนี้มาเดี๋ยวก็พานลัดพี่น้องผู้ละบาท ปลาหยังล่ะปลาขับของ <laughs> มีไหมบ่พานลัด
บัว
ใครเนี่ยอยากจะใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ใหม่เป็นใหม่เนี่ยบ่สู้ ตึกตักบ่เนี่ย วะ ถึกเล่นบ่เนาะบางเทื่อถึกเล่นก็ห้าวบ่เข้าเลยพี่น้องครับส้นนี่ก็ได้ เอาแล้ว มีหยังบ่ พูดล่ะ บุ้ยบุ้ยอยู่พี่ได้เดี๋ยวนี้ พี่ใด โอ้ยเด้ นะโอ้โห เอาเพื่อ เดี๋ยวเอาคู่กันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใครแน่อยู่ตัวละพารัด โอ้ยพี่น้องครับน้ำพารัดกันนะ โอ้ย เอาตัว บาทละซ้ำนี่แม่ เอา ปึ๊บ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  ไม่ได้ฮอดปลา ได้ฮอดปลาแต่แง่งไหม คืออยู่พี่น้อง ได้กินแรงอยู่ดอกเฮา โอ้แต่ว่าบ่ได้ปลาสอยว่ะพี่น้องครับรอบนี้ไหม อ๋อ โอ้บ่ถือหมู่ปลาสอย หักเลยเด้อละเงียงมันก็ได้พันลัดเด้ เจ้าบ่หากันตะไลเด้ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้โห แต่ว่ากับปลาสอยก็มีแน่ละพี่น้องครับผม4-5 ตัวละ
ถือข้างนอกดีป่ะ
ฮะ ถือข้างนอก
อืม
ห่วย โอ้ นะ ได้คอยแล้วพี่น้องครับเฮา คอยปลาสอยพี่น้อง ฮะ คอยปลาอย่างแน่นี่เฮา เมื่อกี้เนี่ยพันนุ่มพิษจังหวะครับพี่น้อง <laughs> ว่าแหมันแตกพี่น้องครับผมดึงแหไว้มันว่าโอ้ยผ่านแล้ว ไหนบ่ถือข้างไหน มาเผาพิษเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวรุ่นบาทต่อไปเนาะตัดเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ้งเนาะพี่น้องครับ พี่น้องครับพารัดจอบพี่นี่มันว่า เอ้ยพี่น้องเอ้ย มีอย่างบ่เนาะ
ตัว เต็มเลยปลาขาว
พูด แล้วแตกรูปมีพี่ พารัดว่าปลาขับของไว้แล้วพี่น้อง ห่วยคือส่งปลาแลนแท้เดี๋ยวนี้ เสเบิ่งบ่ล่ะ โอ้น้องเอ้ยพันรัดว่าปลา ส่วนมากปลาขับของพี่น้อง <laughs> เป็นปลดเป็นปลดแล้วพันรัดเอ้ย เจ้างานเลยคนอาเบิ่งเลย เอาเคยเราปลดทีเดียวก็ได้เอาสางเทิงพี่ ว่าเด็กปลูกปลาแล้วไปเลย โอ้ปลาสวยบ่อนทั้งพุ่นละพี่น้องครับทางกลางๆหน่อยเพิ่นว่า มีไหมบ่ <laughs> บ่ได้ห่วงอะไรพี่น้องครับห่วงแต่ไม้พี่น้อง บ่มีนะครับอีหยังล่ะโดดเลยบัดนี้ โอ้ยเอามา เบิ่งแน่บ่ขาดแรงขาดง่ายเด้อ บ่ถูกฝูงปลาสอยว่ะพี่น้อง อ๋อละสามมึงรูปบัดนี้ เฮ้ยพี่น้องครับผมตึกแห่2-3 บาทพี่น้องครับได้กินแล้วล่ะกินแรงครับ โอ้ยมานะ ป่านนี้ตัวปลาก็ได้ มาตรฐานอยู่บาทละ4บาทละ5เลยพี่น้อง แต่ว่าแสดงว่าปลาสอยอยู่เลึกจังหน่อยบ่พันลัด
แม่นครับ
โอ้พันลัดบาทเลาะโซนนั่นนะพี่น้องครับผมต้องเลาะไปเหื่อผมเนาะพี่น้องท่านได้เขาฟังบันได เดี๋ยวเบิ่งคำอีกหน่อยพี่น้องครับตอนนี้ประมาณจะทุ่มกับ2 ทุ่มแล้วพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ บางเทื่อก็อาจจะเป็นช่วงเล็กๆนี่พี่น้องครับ4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วพี่น้องครับบางเทื่อปลาเขาฟังแม่นบ่พันลัด
แม่นครับ
อ๋อ พูดละ ไม่ทันได้ผูถือผูงปลาสอยปันไดพี่น้องเลย ใครแน่บ่มีไม้ <laughs> บาทนี้ได้อยู่มันจาก4-5 แต้มนี่ดอกแม่นบ่พันลัด
แม่นครับนี่ปลาสร้อย
โอ้ ถืออยู่ ก็ได้อยู่ครับบาทละ4บาทละ5อยู่
บาทที่บาทหารได้ทุกบาท
ใครอยู่ได้มา นะ ปั๊บคุณละ เอาพี่น้องครับผม ได้กินแรงแล้วพี่น้องครับติ๊ก2-3 บาทอ่ะเราติดตามน้องรัฐเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับวันนี้ปุ้ยมาทางนี้พี่น้องครับพอไอ้ถากับพอพูดพร่ำทำเพลงเล่นไม่ทาเนาะ
ซอยอย่างเดียวนี่
พี่น้องครับผมได้ยังไงคือกับกินยังไงคืนพี่น้องครับคำว่าฝานนี่
เกิน
พี่น้องครับผมฝานชีปลาสวยสักวันพี่น้องเฮา บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องครับผมครับตอนนี้ก็มันเกือบ2 ทุ่มแล้วเนาะพ่อถาเนาะ
มานี่ละ
พอดีได้กินข้าวแรงพี่น้องครับฝานกับปิ้งเนาะพ่อถาเนาะพี่น้อง
หวานไปสวยเขาฮ้อนๆยังไม่ไหม้
มาทานเลย พี่น้องครับผมครับหลังจากที่เมื่อกี้นี่ซอยเรียบร้อยพี่น้องครับผมอันนี้ซอยหอมซอยอย่างเรียบร้อยแล้วพ่อถาเนาะ
เรียบร้อยแล้ว นี่แต่ปรุงอย่างเดียว
เอาแบบง่ายๆเลย
เอาเบียมไงตัวมันเนี่ยบ่ได้หาบ่เดียว
ตอนแรงๆพี่น้องครับผมมันเหนียว ตอนนี้ถาพี่น้องครับเป็นปลาสวยบ่ได้ <laughs> ที่มีหน่อยมีอะไรก็ตามฝานอย่างเดียวเนาะ
มันปลานี่ก็ขัวเบิ่งดีแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาละนี่ละมาตรฐานเลย มันต้องเป็นเม็ดจักหน่อยต่อเขาคั่ว
บ่คันบ่เป็นเม็ดมันก็บ่
บ่ได้หยำบ่เด้ เอา
ใส่หน่อย
ใส่พริกจักหน่อยนึง นี่ลงมาพี่น้องเอ้ยพริกข้าวคั่วหอมๆน้ำปูน้ำปลา ผงชูรสมันก็สุดยอดทันแล้ว
น้ำปลาหยอดนิด พอ
สุดยอดพี่น้องครับ
เน่า
หัวลงมาจากน้อยว่าติ ยังกลางคืนพี่น้องครับบ่ได้ไปหามดแดงมันยาก
ยากมันยาก
เฮ้ยหอมห่วยคือกันเลยเว้ยพี่น้องเอ้ย
เกี้ยนเกี้ยน ต้องไปหาปลามันก็เด็กพอยังแหละ
เอานั่นละนี่ก็เลยได้กินง่ายๆพี่น้องครับผม
บ่ละเด้ขาดบ่ได้คือ ราชากิน
มา ไปถามขาดบ่ได้เลยพี่น้องครับ
ราชากินเราต้องกดหยอดไปหน่อยนึง พอ
บ่แซ่บมันรู้ไปพี่น้องครับ
นิดนึง
คนมาเนี่ยเฮา เลย อันนี้ปลาสร้อย 3-4 ตัวพี่น้องครับ
เบิ่งอันน้ำเหลืองๆมันบ่แม่นไก่บีเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไงพี่น้องเอ้ยเอาคนไปสักก่อนพี่น้องครับผมบ่ได้ใส่ถ้วยซ้ำพี่น้องครับปลาบ่หลาย แต่คำบ่ได้กินฝานกับบ่เลี้ยวพี่น้องครับเขาได้ปลาสร้อยมาเพิ่นว่า
บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
มาพี่น้องครับนี่โอ้ย
มาเลย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมาตรฐานตัวนี้ไม่ถาเฮา
มาฐานมาฐาน
พี่น้องครับผมเบิ่งแน่ไปตึกแห่แค่บ่กี่บาทพี่น้องครับ
เป็นแค่บาทเดียว
ไว้ทาให้ พานละลักแน่พี่น้องครับผมเมื่อกี้พ่อพันนมได้อยากลองมาจากบาทพระท่านว่าบ้านแห่บ่แตกมันยังจึกปลาเลย แสดงว่าปลาช่วงนี้กำลังเขาฟังเราไปหาเนาะ
เขายังเคลื่อนกว่า
เป็นไงพี่น้องเลย
ปลาอยู่หวย
มาพี่น้องครับกินข้าวแลงนำกันพี่น้องมื้อนี้โอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ แซ่บๆนำกันพี่น้องครับ
ฝานปลาสวยแล้วมันนี่
เสียดายพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใหญ่น้อยบ่ได้ออกมา
อันเฮ็ดยังบู
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นถามเขาเมื่อย
โอ้
บ่ได้ออกมากินนำกันครับพี่น้องครับแลงเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วล่ะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แซ่บนำกันพี่น้องครับผ่านปลาสร้อยปิ้งปลาพุ่นน่ะเอ้ยในถาจัดให้เลยเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดได้กินกระแซ่บได้ปลาช่วงนี้เนาะ ปิ้งแน่พี่น้องครับก้อยแน่จังซี่ล่ะกินง่ายๆตัวละพี่น้อง
แม่ก่อยแน่ไป
บรรยากาศพี่น้องครับผมกินข้าวตัวเลี้ยงท่ามกลางบรรยากาศเสียงเฉียดตาหน้าเนาะประธานเนาะ
ครับผม
คักแน่หลายพี่น้องครับ
เราให้แนวมือฝนตก
อากาศมื้อนี้แต่ว่าก็เป็นเย็นๆจังไว้เนาะแต่ดึกๆก็บ่แน่เด้เนาะประธานเนาะ
บ่เนี่ยบ่เนี่ยบ่ บ่ทันฮอด เวลา
ครับผม เอาพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำนำกันซะก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวยังติดตามกันสำหรับคลิปหน้าคลิปในเด้
ติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเนาะ
ครับผมจะมีอย่างพี่น้องเบิ่งให้ติดตามกันเนาะ
ติดตามกันอีก
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานประจำนี้พี่น้องครับ
ครับผมสวัสดีครับ